ครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวัน Big Cleaning Day ของเทศบาลตำบลบางเตยนะครับ วันนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็ได้นำข้าราชการพนักงานสมาชิกสภา แล้วก็อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ แกนนำสุขภาพของเทศบาลตำบลบางเตยมาทำความสะอาดที่วัด บางเตยนอก ครับ วันนี้ก็มากันคึกคักมากมายนะครับต้อนรับ ปิดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาทำความดี ตาม แนวทางของจิตอาสา ครับ
เอาให้สะอาดเหมือนที่บ้านนะ อ่าที่บ้านสะอาดกิ๊กเลย นี่สาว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 เทศบาลนะฮะเป็นไงฮะโหขยัน ต้องให้สะอาดเหมือนที่บ้านเลยนะ
วัน Channel ห้องน้ำก็ถ่ายเหรอ
โอ้โหนี่ฮะถ่ายถ่ายทุกอย่างครับ
ถ่าย ห้องน้ำด้วยนะ
นี่ครับนี่คือห้องน้ำที่วัดนะครับห้องน้ำส่วนรวมนะครับ อ่าส่วนรวมต้องให้สะอาด ขัดเข้าไปครับขัดเข้าไปถูเข้าไป อ่าเดี๋ยวผมมาช่วยขัด โอ้นี่ฮะ อันนี้ก็ ท่านรองนะครับ โรงเรียนวัดบางเตยนอกนะครับนี่ครับขึ้นไปกวาดบนหลังคาเลยฮะ สูงแค่ไหนนะฮะ ระวังนะคุณครูระวังให้ดีนะ อ่าคุณครูมีแฟนหรือยัง อ๋อมีแล้วเหรออ่าไม่เป็นไรนึกว่ายังโสดอยู่ แต่ก็หยอกหยอกเล่นกันนะครับ นี่ครับก็กวาดจากราคาตกลงมานะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลนะก็ลุยกันต่อนะ วันนี้จิตอาสานี่ครับจิตอาสาต้องทำทุกที่นะครับ วันนี้จะให้วัดสะอาดกิ๊กนะครับ ไม่ว่าข้างศาลาข้างโบสถ์ข้างเมรุที่ทุกจุดนะครับวันนี้ใบไม้เยอะเหลือเกินนะฮะ รองปลัดนะครับเทศบาลนะครับ
ทำความดีด้วยหัวใจ
อ่าวันนี้ต้องให้เข้มแข็งทำความดีด้วยหัวใจนะ เป็นไรหนีบใส่อะไร <laughs> มันหนีบกิ้งกือไม่ได้เลยนะ นี่คือภาพบรรยากาศครับบริเวณท่า หน้าวัดหรือว่าท่าน้ำเจ้าพระยา สวยงาม อากาศดีให้ลมเย็นวันนี้ วันนี้ลมเย็นเป็นใจ อ่าวันนี้พวกเรามา ทำความดีด้วยหัวใจจิตอาสา สำหรับคลิปนี้นะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงวร Channel ด้วยนะครับวันนี้ เรามาจิตอาสานะครับขอบคุณมากครับ
บ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแล คนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี